สวัสดีครับพี่น้อง อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันหยุดยาวสำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ที่พักผ่อนกัน วันสบายๆ ขอแจ้งพยากรณ์อากาศบ้างครับวันนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศที่สไตล์ช่องผมนะฮะ ก็ฟังกันไปกระชับกระชับสั้นๆ ไม่ต้องยืดเยื้ออะไรครับก็เป็นการคาดหมายอากาศนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง วันพรุ่งนี้วันจันทร์ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเลย สามสี่ วันเนี่ยครับ อุตุนิยมวิทยาระบุว่า ก็จะมีฝนเพิ่มทั่วไทยโดยเฉพาะ สี่สิบสี่ จังหวัด อาจมีฝนตกหนักมาก เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยเนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ คือพัดแรงขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ ก็จะทำให้มีฝนชุกหนาแน่นครับ แต่ละภาคเป็นไงครับมาดูกันครับ สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นน่ะ ก็จะมีฝนในพื้นที่ในพื้นที่ก็จะไม่กว้างสักเท่าไหร่ ในสองภาคนี้ฮะ ก็ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นฮะ ส่วนมากก็จะตกในบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะฮะ ในภาคเหนือ ภาคอีสานก็จะมีจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด โคราชบ้านเฮาเนี่ยครับ สุรินทร์ แล้วก็บุรีรัมย์ครับ สำหรับในภาคกลางนะครับ และภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเลยนะครับ พี่น้อง อันนี้จะมีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยฮะ มากกว่าสองภาคที่กล่าวมานะครับ แล้วก็จะมีฝนนัดตกหนักเลยแถบแถบตะวันตกของภาคเป็นส่วนใหญ่ของภาคกลางนะครับ ก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรี อุทัยธานีครับ อยุธยา สมุทรสงคราม แล้วก็สมุทรสาครครับ ส่วนในภาคตะวันออกนั้นก็จะมีฝนตกหนักเลย ก็คือที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ตราด จันทบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ชลบุรี โอ้ ไม่ต้องอ่านเลยครับ อันนี้ภาคตะวันออกนี่เอาง่ายๆครับ หนักทุกจังหวัดครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่สาม ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคมเนี่ยครับ รวมถึงกทมนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ เตรียมรับฝนเลยร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกันครับ สำหรับบริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้ทั้งตะวันตกและตะวันออกเลย ก็จะมีเมฆมาก แล้วก็มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ ฝนก็จะตกหนักก็เริ่มจากขาล่องเลยฮะขาล่องจาก กรุงเทพไปสามแยกวังมะนาวไปเลยนะครับ ก็จะมีจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลา รวมถึงฝั่งตะวันตกของภาคใต้ด้วยก็เช่นกันนะครับ ก็จะไปหนักๆที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ ตรังสตูลฮะก็สี่จังหวัดนี้ที่จะตกหนักมากกว่าจังหวัดอื่นเขา คลื่นในทะเลก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับพี่น้อง ใครอยู่จังหวัดไหนที่ผมเอ่ยชื่อมานี่กรมอุตุแจ้งมาครับ ก็เตรียมตัวรับ น้ำฝนกันได้เลยครับพี่น้องสวัสดีครับ